สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องเสริมบุญ CHANNEL จะนำเสนอในหัวข้อ 7 เคล็ดลับ ทำแล้วชีวิตดีต้อนรับปีใหม่ อีกไม่กี่วัน ปี 2566 ก็จะมาถึงแล้ว ในจังหวะนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกท่านที่จะเป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำสิ่งที่อยากจะทำ หลังจากตลอดปี 2565 ท่านอาจจะยังไม่ได้ทำ หรือทำแล้ว แต่ไม่สำเร็จ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ในวันดีๆที่จะมาถึงนี้ แต่เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีสำหรับปี 2566 วันนี้เราได้มีเคล็ดลับ ในการทำสิ่งที่ดีๆ เพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นของปี ที่ดีสำหรับเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยาก ทำแล้วจะดีจะเฮงแน่นอน ซึ่งหลายข้อก็เป็นเรื่องของความเชื่อเฉพาะบุคคล อันไหนที่ท่านว่าดีก็เอาไปปรับใช้ตามสะดวกเลยนะคะ ซึ่งมี 7 ข้อดังต่อไปนี้ 1. วันแรกของปีห้ามทำงานบ้าน มีความเชื่อว่าวันเริ่มต้นของปีวันแรก อย่าทำงานบ้านปัดกวาดเช็ดถู เพราะคนโบราณเชื่อว่า จะเป็นการเอาของดีๆออกจากบ้าน ช่วงก่อนจะหมดปี ท่านก็ควรทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมเริ่มต้นรับปีใหม่ที่ดีของปี 2. ทำบุญสร้างความดีรับวันปีใหม่ เมื่อเป็นปีแรกของปีของดีๆ สิ่งสิริมงคลต้องทำให้กับตนเอง การไปทำบุญตักบาตร หรือการไหว้พระขอพร การบริจาคสิ่งของ หรือการกระทำความดีต่างๆ ล้วนเป็นสิ่งที่เสริมสิริมงคลให้กับตัวเรา ท่านทั้งหลายอย่าลืมกันนะคะ เพื่อให้ตลอดทั้งปี 2566 เป็นปีที่ดีของท่าน 3. พูดดี คิดดี ทำดี นอกจากเรื่องการทำบุญแล้ว การปฏิบัติตัวเองด้วยการพูดดี คิดดี และทำดี ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเฮงได้เหมือนกัน เป็นการเริ่มต้นต้อนรับวันดีๆของปีใหม่ ปี 2566 ด้วย 4. ทำตามความเชื่อโบราณ มีหลายความเชื่อโบราณที่ห้ามทำในวันขึ้นปีใหม่ อาจจะลองทำตามก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ทำแล้วอาจจะเฮงรับโชควันปีใหม่ได้ด้วย อาทิ ห้ามสระผมในวันสิ้นปีและวันแรกของปี เพราะการสระผมเปรียบเสมือนการชำระล้างความโชคดีออกไปจากร่างกาย จึงควรยกไว้2 วัน เพื่อความเป็นสิริมงคล หลีกเลี่ยงการใช้ของมีคมต่างๆ เนื่องจากความเชื่อโบราณหมายถึงการตัดสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามาในชีวิต ออกไปจนหมด ควรระมัดระวังให้ของตกแตก ในวันต้นปี เพราะเปรียบเสมือนลางบอกเหตุร้าย ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้คุณโชคร้ายไปตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน 5. กราบขอพรผู้ใหญ่ภายในบ้าน นอกจากไปทำบุญไหว้พระแล้ว พระในบ้านก็สำคัญ และท่านอย่าละเลย กราบขอพรท่าน ซึ่งนอกจากจะไหว้ขอพรพ่อแม่แล้ว ผู้ใหญ่ที่เราควรนับถือ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมไปไหว้ขอพรท่านด้วย รับรองท่านจะมีแต่ความโชคดี ทำอะไรก็มีคนสนับสนุน 6. ทบทวนชีวิตตลอดปีที่ผ่านมา อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทำกันมากๆ ก็คือการมาทบทวนชีวิตของตนเอง ตลอดปี 2565 ที่ผ่านมา ว่าทำอะไรไปแล้ว ประสบความสำเร็จ อะไรทำไปแล้ว ผิดพลาด หรืออะไรทำไปแล้ว ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะการทบทวนสิ่งที่ทำลงไป จะทำให้เรามองเห็นภาพชีวิตโดยรวมของตนเอง เพื่อนำมาปรับใช้ต่อในปีใหม่ ปี 2560 ปี 2566 ที่จะถึงนี้ 7. ตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ ในปีพ.ศ. 2566 หลังจากทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาเริ่มต้น ตั้งเป้าหมายของชีวิตปี 2566 แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้าง และมีเป้าหมายในเรื่องนั้นอย่างไร อยากให้ทุกท่านเขียนออกมาแล้วแปะไว้ข้างฝาห้อง หรือที่โต๊ะทำงานให้เห็นชัดๆ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของเราในปีพ.ศ.
2566 ให้ไปสู่เป้าหมายนั้นๆ นอกจากจะเขียนเป้าหมายแล้ว อย่าลืมเขียนวิธีการไปสู่เป้าหมายนั้นด้วย ว่าทำอย่างไร จะทำสำเร็จตามเป้าหมายนั้น ถ้าเป้าหมายไหนที่คิดไม่ออก ว่าจะทำวิธีไหน เพื่อให้สำเร็จก็ลองหาหนังสือมาอ่าน หรือไม่ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆก็ได้ และนี่ก็เป็น7เคล็ดลับทำแล้วชีวิตดีต้อนรับปี 2566 ที่จะถึงนี้ หวังว่าทุกท่านคงทำตามได้ไม่ยาก และเชื่อว่าหากท่านทำแล้ว ชีวิตจะดีและเฮงตลอดปี 2566 อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ